ผู้สื่อข่าวทำเนียบรัฐบาลนะครับออกแถลงการงดตั้งฉายารัฐบาลและรัฐมนตรีประจำปีเนื่องจากรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ด้วยวิธีพิเศษและไม่ผ่านกระบวนการการเลือกตั้งตามหลักปฏิบัติที่สืบเนื่องกันมานะครับคือรัฐบาลรักษาการรัฐบาลที่มาจากการยึดอำนาจหรือในสถานการณ์ทางการเมืองที่ไม่ปกติจะไม่มีการตั้งฉายา เช่นเดียวกับกรณีรัฐบาลรักษาการของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ที่เกิดขึ้นหลังการยึดอำนาจเมื่อปี 49 เช่นเดียวกับสื่อมวลชนประจำรัฐสภานะครับชี้แจงว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติเนื่องจากว่าปีที่ผ่านมามีเหตุการณ์ยึดอำนาจทางการเมืองจึงต้องงดตั้งฉายาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองฝ่ายนิติบัญญัติเพื่อไม่ให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนำฉายารัฐสภาที่สื่อมวลชนตั้ง ด้วยความสุจริตไปเป็นเครื่องมือทางการเมืองเหมือนกับที่เคยงดตั้งฉายารัฐสภาเมื่อปี 49 หลังเกิดรัฐประหารและปี 56 ภายหลังรัฐบาลขณะนั้นประกาศยุบสภาครับ